โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่นจัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการด้านการศึกษาแก่นักเรียนที่มีความพิการทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก แบบอยู่ประจำและไปกลับได้รับการดูแลจัดสรรงบประมาณค่าอาหารและปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตสำหรับนักเรียนจากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษโดยมีนายจรุงเวชชูสกุลดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่นเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพหน้าที่หลักของโรงเรียนคือให้บริการด้านการศึกษาควบคู่กับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านร่างกายเพื่อกระตุ้นพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวเสริมสร้างความเข้มแข็งของกล้ามเนื้อป้องกันความพิการแทรกซ้อนจัดหาสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกกายอุปกรณ์เสริมกายอุปกรณ์เทียมประจำตัวนักเรียนรวมทั้งการส่งต่อเพื่อรักษาและแก้ไขความพิการในรายที่มีความพิการซ้ำซ้อนและเจ็บป่วยรุนแรง การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ในกลุ่มนักเรียนที่สามารถเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการประกอบด้วยการเรียนในรายวิชาต่างๆแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้พร้อมทั้งจัดให้มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคมเสริมสร้างให้เป็นผู้ที่มีศีลธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินัยปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกของการทำประโยชน์เพื่อสังคมสามารถจัดการตนเองได้และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข นอกจากนี้โรงเรียนยังได้สนับสนุนนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำของกระทรวงศึกษาธิการโดยจัดทำสาระเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ หนึ่ง อาชีพในกลุ่มเกษตรกรรมประกอบด้วยการปลูกมะนาวนอกฤดูกาลในกระถางการปลูกผักในกระถางยางการปลูกผักไฮเวย์การปลูกผักไฮโดรโปนิกการปลูกบวบถั่วฝักยาวการปลูกผักสวนครัวในพื้นที่ว่างต่างๆของโรงเรียนการเลี้ยงสัตว์ที่ใช้เป็นอาหารในท้องถิ่นซึ่งมีผลผลิตเป็นที่น่าพอใจสามารถจำหน่ายให้กับผู้คนในชุมชนใกล้เคียงได้ สอง อาชีพในกลุ่มอุตสาหกรรมประกอบด้วย การเรียนรู้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อการนำเสนองาน การทำบัญชี การทำเว็บไซต์ และจัดให้นักเรียนกลุ่มที่สนใจ การซ่อมจักรยาน ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างง่าย ได้เรียนรู้วิธีการซ่อมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเบื้องต้น สาม อาชีพในกลุ่มพาณิชยกรรมประกอบด้วย การค้าขายสินค้าและบริการต่างๆที่จัดทำขึ้นภายในโรงเรียนได้แก่ การขายผลิตภัณฑ์จากงานเกษตรกรรม การขายขนมอบ การขายผลิตภัณฑ์งานประดิษฐ์ต่างๆ และการขายสินค้าในสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนเป็นต้น สี่ อาชีพในกลุ่มความคิดสร้างสรรค์ประกอบด้วย การร้อยลูกปัดเพื่อทำเป็นเครื่องประดับและของใช้รูปแบบต่างๆ การร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำการบูนแฟนซี การปลูกไม้ประดับกระถางเล็ก การเลี้ยงปลาสวยงาม การทำอาหารคาวหวาน การวาดภาพ การปั้น และการเล่นดนตรีพื้นเมือง ห้า อาชีพในกลุ่มบริหารจัดการและการบริการประกอบด้วย การให้บริการนวดไทย การฝึกให้นักเรียนจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในโครงการของตนเอง การแบ่งงานผู้รับผิดชอบในโครงการของตนเอง เพื่อส่งเสริมภาวะผู้นำของนักเรียน กลุ่มนักเรียนที่เรียนรู้ได้น้อย โรงเรียนจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล โดยเน้นฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเองในการใช้ชีวิตประจำวัน การปรับตัวในสังคม มุ่งให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ชีวิตที่ดี สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ลดภาระการดูแลของครอบครัว โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น บริหารจัดการโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนพิการทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ซึ่งได้รับการสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ เช่น การบริจาคสิ่งของและทุนการศึกษา การจัดกิจกรรมทางด้านวิชาการ และการนันทนาการจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกจังหวัดขอนแก่น และการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ โรงพยาบาลขอนแก่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนม่วง รวมทั้งการสนับสนุนอาสาสมัครจากองค์การใจกล้า ประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น จากความพยายามและทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากรครู ผู้ปกครอง และผู้ดูแลนักเรียนพิการเหล่านี้ทำให้เกิดผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่แก่ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าหลายคนที่มีอนาคตที่ดี สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัว โรงเรียน และประเทศชาติได้แก่ รางวัลเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีในการวาดภาพเนื่องในโอกาสวันครู ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับโควต้าพิเศษเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี คณะสังคมสงเคราะห์และคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับทุนการศึกษาจากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก คณะจิตวิทยา มหาวิทยาลัยลิเวอร์พูล ประเทศอังกฤษ สร้างชื่อเสียงในวงการบันเทิงของประเทศไทย จากรายการ Thailand Got Talent และตีสิบ ปัจจุบันเป็นนักร้องอาชีพ สังกัดค่าย Sony Music และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ จากการคว้าเหรียญทอง บ็อกเชียร์ ประเภททีมและบุคคล ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกม สองพันสิบสอง กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษเป็นต้น ซึ่งในปัจจุบัน โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น ยังคงมุ่งมั่น พัฒนานักเรียนทุกคน ให้สามารถเลือกทางเดินของตนเองได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา ศิลปะ ดนตรี การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น การเลือกฝึกอาชีพที่ตนเองถนัดและสนใจ หรือแม้แต่การกลับไปอยู่ร่วมกับครอบครัวอย่างมีความสุข คนหนึ่งไม่มีแขนทั้งสองข้าง คนหนึ่งสุดอ้างว้างไม่มีขา เป็นหนึ่งมิตรชิดใกล้ได้พึ่งพา ต่างเป็นแขนเป็นขาให้แก่กัน แม้เกิดมาไม่มีเหมือนเขาอื่น ยังอยู่อย่างยิ้มชื่นและสุขสันต์
ใจไม่ขาด
เพียงขอโอกาสให้เราเท่าเทียมกัน เพื่อยืนหยัดสานฝันอย่างมั่นใจ
ตัวผิวกายที่อ่อน ร้อนเย็นเจ็บเศร้าเป็น อยากจะเห็นคน อยากตะโกนร้องเพลง อยากฟังเสียงตัวเอง อยากจะวิ่งอยากเดิน อยากจะมีสองมือ ไว้คอยสร้างสิ่งฝัน